ยังไงมาฝนมีด
เออ
เอาถามเลขฝาโลงเพิ่นมาตัวใด ติดแต่มากับโรงพยาบาลบ่
บ่รถอันนั่นหีบเพิ่นมาส่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็อยู่ที่งานขาวดำของน้องเนาะน้องโม ไอ้ปู่ธุดงค์เพิ่นมาค่ะท่านผู้ชม เนาะ
ข่อยว่าบ่ายสองนี่
เนี่ยค่ะงานขาวดำของน้อง เนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่ธุดงค์เพิ่นก็มา บ่ฮู้ซั่นบ่บ่ฮู้บ่ บ่ฮู้ติ
บ่ฮู้มาแต่บ้านโคกสูงพุ่น
แต่ว่าข่อยให้อันเขาไปเอาแล้วเจ้าบ่ฮู้
บ้านนั้นคำเก้า
บ่ ย่านเจ้าบ่ฮู้ก็เลยให้เขาเอารถไปรับไปเสียแม่มาฝนมีดให้ก็สิขึ้นฮอดนั่นน่ะ เออมาฝนมีดมีดบ่เข้าเฮ็ดหยังบ่ได้
แต่ว่า
ไปใส่เสื้อผ้ามา
เรา หินกับอันนี้
นั่นอ้ายเพิ่นก็บ่ฮู้เพิ่นหูหนวก
ก็ได้หินเขาเจ้าหินเจ้าฝนเขา
ไว้บ่มีหินเนาะ
เอาหินมานำ
บ่เราสิฝนมีดบ่ได้
เว้ย
ฝนมีดแล้วแล้วกันสิให้
ได้อยู่ดอก ให้เราหน่อยเดียว
เออฝนมีดแล้วจักวันจักสิยกให้เป็นขวดใหญ่เลย
เออ
เออ
ข่อยว่าแล้วเราบ่ฮู้เพราะเราหูบ่ดี
เออ
บ่มีผู้ใดไปเว้ากับเรา
ฝนมีดให้ลูกให้หลานใช้งานซะก่อน
เขาย่างเนี่ยไปเอา
เออเอาหินมาฝนมีด
เราหูหนวกเราบ่ฮู้ว่าน้องสาวเราตาย
เออ
เออบ่ฮู้ก็เลยคนไปรับออกมา
สิให้เป๊กเป็นขวดใหญ่พุ่นละ
ก็สิขึ้นฮอดบ่หยังนี่ขึ้นฮอดยังไงมาฝนมีด
เออ
เอาถามเลขฝาโลงเพิ่นมาตัวใด ติดแต่มากับโรงพยาบาลบ่
บ่รถอันนั่นหีบเพิ่นมาส่ง
758
ใส่
รถส่ง758
อ๋อรถส่ง758
รถส่งศพผู้เสียชีวิต ผู้เสียชีวิตนั่น758แต่ว่าเลขฝาโลงหันมื้อเช้านี่เปิดก่อนจะเอาเหล้าเขาโลกเขาได้กระโลงหัน49
49เลขฝาโลง49
เออ แต่ว่าเจ้ามือหวยอยู่อันเจ้ามืออันลอตเตอรี่ว่าโอ้ยเพิ่นล่ะพ่อบ่มีดอกว่าซั่น
แต่ว่ารถอันส่งศพตัวใด758บ่
758
758ค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนมาส่งแม่นั่นก็ออกเนาะ
อ่า
มาส่งอัน
พ่อใหญ่แดงอันนี้717
เออ717
717ออกหนึ่ง
ออก
517
ออกตรงๆเลยเนาะ
เออ
17รถส่งของอันลุงแดงอันข้าวที่แล้วนะคะท่านผู้ชม
สิบอกให้สิไปให้เลยกันเมื่อคืนนี่
ปันวางเลย
เพิ่นว่าอั่น ปันรถขับรถคันขาวอัน ของน้องน่ะอยู่ จังหวัดอุดร
เออ
มันเคยออก9229น่ะเลขไทยเลขลัง
เออ
นั่นล่ะ
ทะเบียนได้บัดนี้
นะก็เลขไทยมัน29
29 2992
เบิ่นมากจะเรียกกันเบิดบัดนี้
บ่29ดังมาจากไสเขาเจ้าว่าดังไหม
ดังแห้งนี่เลข29
27 28 29ดังมาจากไส
27 28 29ดัง
ดังมาจากไสก็ยังบ่ฮู้เลยนี่นี่
ดังมาจากไสกับแม่น้ำหนึ่งกันเนี่ย 27
บ่ อ๋อ บ่ บ่ คือว่า
279
18 ก็คือกันเด้กับไอ้
คือว่า 18
750
เจนเลขกัน
คือกันเด้ 8 เนี่ย
8
คือกันครับ
881 กันเจ๊ยังกัน
ที่ถือสามตัวหนึ่งกัน
ที่เห็นใบกวดที่แล้ว
คือกัน
881 กัน
ว่า 881 นั่นเลขตู้ข่อยเอาดอก เลขกันเพิ่นเอาเสียกผูกคอ
เดี๋ยวนี้อันเลขตัวที่ว่ามันดังตัวใดที่ 29 27 กับ 79 น่ะมันเลขแม่น้ำหนึ่ง
บ่ เขาเฮ็ดใหม่บ่
เฮ็ดแล้ว
เขาเฮ็ดใหม่บ่
เออ
อ๋อ 279 บ่
เออ 279
279 เขาเจ้าเลยซื้อ 27
29 กับ 27
กับอีหยัง
อ๋อ
18 อีก เออ สองตัว
18 อันจุดธูปข้างก่อน 18 บ่
เออ
จุดว่างนี่ 279 บ่
เออ
18 ละ
บ่
ไปให้น้ำสองตัว
อ๋อ ปู่ธุดงค์นั่งอยู่พุ่นค่ะท่านผู้ชม เอางานนี่ เมื่อกี้คั่วเนื้อซอยเพิ่น เห็นลุงเสงว่าเลขฝาโลง 49 เลยออกมา บัดนี้เลขส่งศพนั่น 785 เนาะ
เออ ศพเสียชีวิต
758
758
758
758
สี่ตัวปกติต้อง เอาเลขรถมันต้องมีอันสี่ตัวเนี่ย อันนี้เลขสามตัว
งวดก่อนส่งลุงแดงก็ 17 ตรงๆ เนาะ
17 ออก 17
ออก 17 ว่า
รถโรงพยาบาลงวดนี้
ปู่ <laughs> บ่ได้ขึ้นไปหาปู่ค่ะ กราบนมัสการปู่ บ่ค่อยได้ไปค่ะ บ่ค่อยได้ไปเลาะ มีแต่อยู่บ้านค่ะ บ่ได้ไปหาปู่ ฝนตกทางยาก ก็บ่ได้ไปไส นานๆ ทีออกจั่งออกไปค่ะ นั่งอยู่เฮือน ลูกเต้าออกไปหาค่ะ ฝันดีบ่ค่ะปู่งวดนี้
ฝัน
ฮะ
เอาละงวดนี้ 758
758 ฮะ 758 785
มันตัวนี้ล่ะ
อ๋อ ตัวเดียวกันกับเลขรถมาส่งอันศพตัวเนาะ
รถมากับ 85 เด้มัน 585 มัน
585 คันหนังมา
คันงามๆ นะ
คันงามๆ อ๋อ 558 8558 758 ค่ะท่านผู้ชม เลขปู่ธุดงค์เนาะ เจ๊แดงก็บ่ได้ไปหาเพิ่นจักเทื่อ โดนละ เป็นเดือนหลายเดือนละ บ่ใครออกพื้นที่ นานๆ ทีออก
ไปกำแพงก็ไปเบิ่งตัว ไปเบิ่งบัดมาอลังการกว่าเก่าพุ่นนี่
ค่ะ
อลังการกว่าเก่าเด้อ เบิ่งบัดนี้
ฝนตกทางมันยาก รถขูด ไอ้น้ำขูดรถเนาะปู่ เขาเลยบ่เข้าไป แต่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปสิไคอยู่
รถใหม่บ่กล้าดอก รถใหม่
ค่ะ รถใหญ่มันข้างทางมันขูด
รถใหม่นะ
อ๋อ
รถเขาเขาบูอยู่
เออ แม่นอยู่ อันขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปจังซี่บ่อันนั่นเนาะ กับเขามาตายอยู่ทางไปนั่นล่ะ อันกะญาติกันนั่นล่ะ ตายอยู่อันท่อแม่นบ่ หั่นล่ะเลยตื่นลูกบ่ให้ไป
แล้วพญาดำ
เออ
พญาดัง
นั่นล่ะกะหลานก็ไปได้ซอยศพงานศพเพิ่นอยู่มื้อนั้นก็ได้ พี่น้องกันล่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า 758 คือกัน 758 คือกัน ปู่นี่เพิ่นก็ให้เลขเด้ปู่ธุดงค์ให้เลขแม่น เพิ่นได้ 758 คือเก่าเพิ่นบอกว่า 758
ก็สิซ้ำกับรถส่งศพ
785 เออตรงกัน ตรงกันกับเลขอัน
โอ้
ส่งศพ
เอามาหยิบยา500นี่เจ้
ฮะ
มีเงินอีกบ่
บ่มีเหลือ20 บาทหนึ่งมีเงินมา300กะทำบุญนำเพิ่นสองกะมาให้สิ
คือมือนี่คือว่านั่นแต่คนก็เงินกำว่าเหลือก็ได้
เออ
คือเฮ็ดไปก็ต้องได้เพราะลูกน้องเขาบ่มีเงิน
ก็สิเบิกก็บอกตัวบอกหัวหน้ามาเบิก
โอ้เขาเช็ดนะฮะเช็ด
เออ
ยื่นคำร้องไปแล้วของทุกอย่างเคยโอเค
ว่าเออให้เพิ่นมาเบิกก็ได้
บัดนี้ก็โทรไปบอกเขาแล้วคือว่า คือส่งประกาศขึ้นแล้วมือใหม่เขาใช้งานใด
เออ เออ เบิกสิเบิกจักหมื่นก็เบิก มาเบิก
โอ้หลายอยู่ดอก
เออ ตามเนื้องานละเบิกไปเหลือเท่าใดเท่าใดบ่ได้ถือเงินมา300เบิดละนี่เหลืออยู่10 บาททำบุญนำเพิ่นก็เสียเงินซ่า
นี่ก็พันหนึ่งไปท่านนะเพิ่นก็
บ่
เป็นแก่ดังนั้นมาก
อยู่เฮียนก็เบิดแล้วให้ค่าหินกับทรายวังหนึงนั่น
เขามาลงหรือบ่
ไอ้เงินสดเขาเออเอามาแล้ว
เออ
ตอนเฮ็ดหลังเก่า
ให้เงินสดเขาเลยเบิดเดี๋ยวสิบอกพหัสไปกดมา
บ่ตอนเฮ็ดหลังเก่านี่บ่
เฮียนนั่นหลังเก่ารื้อออกเฮียนโดโดนะ
เออนั่นล่ะ
รื้อแล้ว
เดี๋ยวฟังเสียงมึงเพิ่นกันเพราะว่าได้ยินว่ามันต้องแก้มาซื้อไปมาอันโค้งไม้เก่า
แม่น
เออต่อหลังหันบ่ได้
แม่นก็เอาออกเอาหลังเก่าออกบัดนี้ก็มาเฮ็ดหลังใหม่ให้พระหัตถ์ล่ะเอาท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปด้วยกัน เลขกันมาส่งรถ758ตรงกันกับปู่ธุดงค์เพิ่นมาในงานนี้เนาะค่ะ มาสวดศพนี่เพิ่นว่า 758 785คือกันค่ะท่านผู้ชมเอาพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันค่ะเจ๊แดงถือโอกาสไปซอยงานกัน มือยังเปื้อนเนี่ย มือเปื้อนเนื้อเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นติดตามให้เจ๊แดงแล้วก็สั่งซื้อครีมได้เด้อค่ะท่านผู้ชม เอ้าดาดาถามก่อน ดาอายุผ้าเท่าไหร่
อายุอันเพิ่นนั่น
56 แม่
56
จ้า
เพิ่นเกิด07แม่เฒ่า
07อายุ 56
พ.ศ. 07
56เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลเขาแห้งเช็คคัก
บ่56ซื้อเลข56 57นำเด้อซื้อไว้เหรอทั้งสองตัว
แต่ว่าฝาโลงเพิ่น49
49เออลุงเสงบอกแล้ว
เบิ่งแล้วไหมค่ะ
49รถมาส่งนั่น
มาฮอดก็เปิดขึ้นก็49โลด
รถมาส่งอัน758บอกเพิ่นว่า
เลขงามได้เลขรถมาส่ง758
บ่
758อันมาส่งลุงแดงงวดก่อนบ่
บอกเลย
717ออกตรงๆเลย 17นะ
717 เออ 758ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย
ซื้อไว้แน่ อายุเพิ่น56แล้วก็บ้านเลขที่เท่าใด
136
136โอ้อ่ะ โชคๆมันๆเด้อบัดนี้ อ่ะ ดาอายุผ้าเท่าใด
อายุอันเพิ่น
56แม่
56
จ้า
เพิ่นเกิด07แม่เฒ่า
07อายุ 56
พ.ศ. 07
เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลเขาแห้งเช็คคัก
บ่56ซื้อเลข56 57นำเด้อ ซื้อไว้เหรอทั้งสอง
แต่ว่าฝาโลงเพิ่น49
49เออลุงเสงบอกแล้ว49รถมาส่งนั่น
มาฮอดก็เปิดขึ้นก็49
รถมาส่งอัน758บอกเพิ่นว่า
เลขงามได้เลขรถมาส่ง758
อันมาส่งลุงแดงงวดก่อนบ่717ออกตรงๆเลย17นะ ซื้อไว้แน่ อายุเพิ่น56แล้วก็ บ้านเลขที่เท่าใด
136
136โอ้อ่ะ โชคๆมันๆเด้อบัดนี้ อ่ะ